สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ที่สามสิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สวัสดีวันหยุดนะของทุกท่านนะคะ บางท่านก็เป็นวันหยุดเนาะ วันหยุดยาวเลยทีเดียวนะคะ บางท่านก็เป็นวันทำงานนะคะ เป็นวันอะไรก็ตามแต่นะคะ เป็นวันที่ดีที่สุดของเรานะคะ เป็นวันที่โชคดีนะคะ เป็นวันที่ทุกอย่างผ่านสบายนะคะ เป็นวันที่เรามีความสุขนะคะ <laughs> ขออภัยค่ะนะคะ ครูหนิงเลอนะคะ วันนี้ก็พามาทำบุญที่วัด ครูหนิงอยู่ที่วัดนะคะ วัดศรีป่าสัก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ทำบุญถวายอาหารนะคะ แด่หลวงตาและพระภิกษุสงฆ์นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ รับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ล้างจานนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โมทนาบุญร่วมกันได้นะคะ วันนี้ครูหนิงก็มีเมนูมาทำบุญง่ายๆนะคะ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวผัด นะคะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ผัดนะคะ ใส่หมูนะคะ แล้วก็ใส่ ผัก <laughs> นะคะ ใส่กะหล่ำใส่แครอทนะคะ ก็ง่ายๆในวันนี้นะคะ แล้วก็มีกล้วยบวชชีนะคะ ใส่มะพร้าวอ่อนนะคะ ก็พอดีว่าครูหนิงนะคะ ได้กล้วยนะ กล้วยน้ำว้ามานะ พี่ชายเอามาให้ครูหนิงสองหวี ครูหนิงก็จัดการต้มแล้วก็นะคะ เอามะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมมาให้อีก ครูหนิงก็เลยนะคะ ใส่ไปด้วยกันเลยนะคะ โมทนาบุญร่วมกันนะคะ กับเมนูบุญในวันนี้นะคะ ทุกวันคือวันที่ดี ทุกวันคือวันที่มีความสุขนะคะ สะสมในสิ่งที่ดี สะสมในสิ่งที่ทำให้เราโชคดีนะคะ ยิ่งเรามีความสุข ยิ่งเราสะสมนะคะ ความสุขมาก เราก็ยิ่งโชคดีมากยิ่งขึ้น จริงไหมคะ แล้วก็นะคะ เวลาที่เราเลือกที่จะสะสมความสุขแน่นอนค่ะ มันถูกนะคะ เพิ่มนะคะ ขยายนะคะสิ่งที่ดี แล้วก็พลังงานที่ไม่ดีมันก็นะคะ ค่อยๆลดพลังงานลง ไม่ มันไม่สามารถเกิดขึ้นทีเดียวพร้อมกันได้ทั้งสุขและทุกข์ นะคะ เมื่อ เราเข้าใจความทุกข์นะคะ ก็สุขแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเข้าใจความทุกข์ว่ามันเกิดขึ้น แล้วก็นะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ แล้วก็เข้าใจความนะคะ สุขด้วยนะคะ เวลาที่เรามีความสุขก็แสดงว่านะคะ เราเป็นคนที่มีบุญนะคะ เราเป็นคนที่โฟกัสในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็มันก็ครูบาอาจารย์บอกว่ามันเป็นอันเดียวกันนะคะ ทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์นะคะ ความสุขก็คือนะคะ ปริมาณที่มีความทุกข์น้อยใช่ไหมคะ เราก็เลยนิยมเรียกกันว่า นะคะ ความสุข นะคะ แต่พอทุกข์มากนะคะ บางทีมันเป็นทุกข์นิดเดียว แต่เราไปให้เชื้อ เราไปให้พลังงาน เราไปขยาย เราไปวิตกกังวลกับมัน มันก็เลยนะคะ เพิ่มนะประสิทธิภาพนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มปริมาณนะคะ วันนี้นะคะ เรานะฉลาดที่จะนะเลือกที่จะสะสมพลังงานที่ดีนะคะ เลือกที่ทำในสิ่งที่ดีนะคะ เลือกในทำในสิ่งที่ทำในสิ่งที่ดีให้มันเกิดความสุขนะคะ ไม่ใช่ทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วเกิดความสุขอันนั้นไม่ใช่นะคะ ต้องทำในสิ่งที่ดีให้เกิดความสุขนะคะ เพราะว่า นะนะชีวิตของเรานะคะ จะดำเนินนะคะต่อไปได้นะคะมันก็ต้องดำเนินไปอย่างมีความสุขใช่ไหมคะมันถึงจะเป็นชีวิตที่นะคะดีแล้วก็มีคุณภาพนั่นเองนะคะแล้วก็ความสุขนะคะก็ไม่ใช่ว่าจะต้องมีเงินเยอะมีอะไรเยอะนะคะเคยเห็นคนที่นะคะมีเงินเยอะ นะคะแล้วไม่มีความสุขอันนั้นครูหนิงเชื่อนะคิดว่านะคะไม่ใช่นะคะความร่ำรวยนะคะความร่ำรวยก็ต้องเกิดจากสิ่งที่นะคะ ของนะคะจิตใจของเราที่มันมีความสุขเราสามารถนะคะอยู่ได้นะคะอย่างสบายนะคะความสุขก็คือความสบายตาสบายใจใช่ไหมคะความสุขคือการที่นะคะเราไม่ได้ยึดติดเราไม่ได้แบบ นะคะ คิดให้มันเยอะนะคะ เนี่ยแค่ เรามาในที่ที่ไหนที่มันมีธรรมชาติตรงนี้ก็เป็นท่ามกลางธรรมชาติแล้วครูหนิงก็อยู่ใต้ต้นไทรนะคะมีบ่อน้ำนะคะซ้ายขวาเลยนะคะทั้งทั้งขวาทั้งซ้ายนะคะมีต้นไม้นานาชนิดนะคะ มีนกนานาพันธุ์ด้วยนะคะมีกระรอกกระแตเต็มไปหมดเลยนะคะวันนี้ครูหนิงก็นะคะพาตัวเองมามาอยู่ในพื้นที่ที่สบายใจนะคะคืออยู่ที่บ้านก็สบายใจอยู่ที่บ้านก็มีความสุขแต่ว่านะคะเราก็มาขยายพื้นที่นะคะแล้วก็ครูหนิงก็มาแชร์ความสุขแชร์ความโชคดีให้กับพี่ๆน้องๆด้วยนะคะวันนี้ก็มีโอกาสได้มาทำบุญนะคะกับคุณแม่นะคะตอนนี้ก็นั่งพักอยู่ที่ศาลานะคะแล้วก็พี่ปุ้ยก็ไปช่วยงานนะคะคุณป้านะคะที่ดูแลวัดอยู่นะคะช่วยงานหลวงตานะคะ ก็เป็นคุณแม่ของคุณสามีนั่นเองนะคะก็เมื่อ วันพฤหัสที่แล้วก็มีโอกาสได้มาทำบุญร่วมกันนะคะไม่ได้บ่อยนะคะแต่ครูหนิงก็พยายามจะชวนท่านให้ได้บ่อยมากที่สุด นะคะเรามีหน้าที่นะคะชวนเนาะเรามีอุ๊ยเรามีหน้าที่ชวนคนในครอบครัวของเรานะคะ เราก็ชวนนะคะถ้าสะดวกมาก็มาถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ทำของเราไปนะคะเรามีความสุขกับ การทำอะไรเราก็ทำนะคะตรงนี้อากาศดีมากเลยค่ะตอนนี้นะคะแดดดีเลยทีเดียวนะคะครูหนิงขอนะคะอนุญาตเปิดพัดลมให้กับตัวเองก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะวันนี้ทำอะไรกันอยู่คะทำอะไรกันอยู่บ้างนะคะน่าจะทำงานกันอยู่เนาะหรือว่าทำอะไรกันอยู่ก็ขอให้มีความสุขทำอะไรกันอยู่ก็เขียนมาทักทายกันได้นะคะโชคดีกันเรื่องอะไรบ้างคะในวันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับเข้ามาแดดส่องนะคะ โชคดีกันเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ แชร์ความโชคดีของคุณมาสิคะ สักหนึ่งเรื่องได้ไหมนะคะสองเรื่องได้ไหมนะคะสามเรื่องนะคะสี่เรื่องห้าเรื่องนะคะยิ่งเรานะคะแชร์ความโชคดียิ่งเราแชร์ความสุขนะคะก็เท่ากับเราขยายพื้นที่ของความสุขของเราขยายความโชคดีของเรานะคะไปด้วยกันนะคะคิดไม่ออกนะคะครูหนิงยกตัวอย่างได้เลยว่า นะ <coughs> ความโชคดีของคุณก็คือ คุณบอกสามารถบอกตัวเองได้ว่าวันนี้ฉันโชคดีนะจะเป็นคนที่โชคดีฉันเป็นคนที่มีความสุข นะคะฉันเป็นคนที่หาเงินง่ายฉันเป็นคนที่หาเงินเก่งฉันเป็นคนที่มีความสุขได้ทุกที่ทุกเวลานะคะอันนี้นะคะวันนี้ก็เป็นหัวข้อนะดีๆนะสืบนะคะต่อเนื่องมาจากเมื่อวานเนาะเมื่อวานเป็นการนะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนพลังเศร้าเป็นพลังความร่ำรวยนะคะแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นนะคะสามเคล็ดลับเพิ่มความโชคดีด้วยความสุขค่ะ เพิ่มความโชคดีด้วยความสุขนะคะเขียนก็ได้นะคะคุณเขียนข้อความนี้ได้นะแสดงว่าคุณกำลังจะเพิ่มความสุขเพิ่มความโชคดีเพิ่มโอกาสที่ดีให้กับตัวเองนะคะ Live ประจำวันที่นะคะสามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะข้อแรกนะคะสะสมความสุขข้อที่สองคิดบวกกับ นะคะตัวเองข้อที่สามเพียรทำในสิ่งที่ดีนะคะ สูดหายใจเข้าลึกๆนะคะ จะได้รู้สึกผ่อนคลายนะคะเคยเป็นไหมคะเวลาที่ นะคะเราใช้ชีวิตนะคะประจำวันอยู่อ่ะบางทีก็ลืมหายใจนะคะลองหายใจเข้านะคะลึกๆหายใจเข้าท้องป่องนะคะหายใจออกท้องแฟบดูนะคะมันจะเป็นการหายใจที่เต็มปอดมากยิ่งขึ้นมันจะรู้สึกดีนะคะ ค้างไว้ห้าวินะคะ หายใจเข้าค้างไว้ห้าวิท้องป่องนะคะหายใจออกค่อยๆนะคะผ่อนคลายนะคะ สบายละนะคะ ลมก็มาละนะคะลมเย็น <laughs> มาละนะคะโอเคนะคะข้อแรกค่ะสะสมความสุขนะคะวันนี้เราโฟกัสที่จะสะสมความสุขเนาะสะสมความสบายใจนะสะสมเรื่องราวดีๆนะคะแสดงความยินดีกับนะคะผู้คนนะคะที่เขาประสบความสำเร็จหรือว่า เขามีงานมงคลนะคะหรือว่าเขามีความสุขกับเรื่องอะไรนะก็แสดงความยินดียินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะคะแล้วก็ อ่านะคะพูดในสิ่งที่ดีนะคะพูดในสิ่งที่ดีนะคะกับตัวเองแล้วก็กับผู้อื่นนะคะ แสดงความยินดีแล้วนะคะแล้วก็ชื่นชมนะคะ <coughs> การชื่นชมนะคะการชื่นชมผู้อื่นนะคะมันทำให้เขารู้สึกดีกับตัวของเขาเองเขาจะ ชอบคุณเขายิ่งประทับใจในตัวคุณนะคะเวลาที่เราชื่นชมนะผู้อื่นเราเห็นความสุขเราเห็นความโชคดีของคนเนาะนะคะเราก็ได้รับความโชคดีนะคะความสุขนั้นเช่นเดียวกัน นะคะความสุขความโชคดีมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะบางคนบอกว่าไม่มีมันยากมันนะคะเหน็ดเหนื่อยมันนู่นมันนี่มันนั่นนะคะ วันนี้คิดง่ายๆดู นะคะคิดง่ายๆนะคะพูดดีง่ายๆทำในสิ่งที่ดีง่ายๆอันนี้มันก็เกิดความสุขได้ง่ายนะคะคิดลบมันทำให้เราเป็นไงคะเศร้านะคะจิตตกนะคะวิตกกังวลเครียดใช่ไหมคะแต่เราสามารถปลุกพลังความสุขเราสะสมนะคะความสุขสะสมในสิ่งที่ดีได้ นะคะแล้วพลังความทุกข์ความเครียดความหม่นหมองมันจะถูกชำระล้างมันจะถูกนะคะลดนะปริมาณลงนะคะจริงๆนะคะวันนี้เราเลือกที่จะสะสมพลังงานไหนพลังงานนั้นมันก็เกิดขึ้นกับตัวเรายิ่งเราสะสมพลังงานความสุขสะสม เรื่องราวดีๆนะคะพลังงานที่ไม่ดีไม่สามารถที่จะมา รบกวนคุณได้นานคุณจะรู้ว่าเอ๊ะสมมตินะคะวันนี้นะคะเราไปเจอสถานการณ์ที่เราไม่ชอบอ่ะเช่น นะคะคนที่นะคะพูดจาไม่ดีนะคะใส่เราอะไรเงี้ยนะคะ คนที่พูดจาไม่ดีใส่เรานะคะไปเจอเรื่องอะไรไม่ดีเราก็จะนะคะสามารถคิดบวกนะคะว่าเอ๊ะนะคะวันนี้เราจะเจอเรื่องอะไรเราอะไรดีๆนะวันนี้เราจะโชคดีอะไรนะทำไมถึงมาทำถึงทำไมถึงมาเจอคนคนนี้อะไรเงี้ยนะคะเขากำลังอวยพรเราแน่เลยเขากำลังนะคะอ่านะคะให้สิ่งที่นะคะดีกับเราแน่เลยอะไรเงี้ยนะคะก็คือคิดบวกไปนะคะแล้วก็ไม่ให้ไม่ให้ความสนใจไม่ให้นะคะไม่ใส่ใจกับเรื่องที่เราไม่ชอบนะคะกับเรื่องที่เราไม่อยากเจอนะคะเพราะว่าถ้าเราไปสนใจให้พลังงานปุ๊บนะคะสิ่งนั้นนะคะ นะคะมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วก็เราก็จะไปนะคะเลือกที่จะสะสมเรื่องนั้นนะคะอะไรที่เราไม่ชอบอะไรที่เราไม่อยากเจอนะคะเราก็นะคะปล่อยมันไปนะไม่ต้องไปเก็บนะคะ อันนี้นะคะเวลาของเรามันมันมีค่ามันมีจำนวนจำกัดนะคะเวลาชีวิตของเรามันเหลือน้อยลงทุกวันฉะนั้นแล้วเราเลือกสะสมในสิ่งที่ดีเราทำในสิ่งที่ดี นะคะถ้าเราเลือกสะสมพลังงานที่ไม่ดีนะคะเราก็จะ วนเวียนนะคะมาคิดทบทวนอยู่เรื่องนั้นนะคะเรื่องนี้นะคะ แบบนั้นไปเรื่อยๆนะคะแต่วันนี้นะคะเราโฟกัสที่เราจะสะสมพลังงานความสุขนะเราโฟกัสเราตั้งเป้าที่จะสะสมพลังงานความสุขนะคะสะสมพลังงานดีๆนะคะอันนี้มันก็เป็นเหมือนนะคะแผนที่เป้าหมายที่เราจะเจอในวันนี้นะคะบางคนบางคนนะคะคุณหญิงก็เคยเป็นแบบนะคะ ไม่ได้โฟกัสความสุขไม่ได้โฟกัสความโชคดีไม่ได้โฟกัสเรื่องราวดีๆนะคะมันก็เลยเจออะไรนะคะโหทั้งดีทั้งไม่ดีปะปนแล้วแถมนะคะเรื่องราวที่ไม่ดีเนี่ยนะคะมันเยอะนะคะ มันเยอะด้วยเพราะว่าเรานะคะไม่ได้ถูกนะคะเขาเรียกว่าเราไม่รู้จักวางแผนเราไม่รู้จักคิดเราไม่นะคะรู้จักนะคะที่จะนะเลือกในสิ่งที่ดีนั่นเองนะคะวันนี้นะคะเราเลือกที่จะสะสมพลังงานนะคะความสุขความโชคดีนะคะ สะสมได้หนึ่งเรื่องนะคะ เอ่ออย่าดูถูกดูแคลนนะคะว่ามันโหยเรื่องนี้มันน้อยนะคะ เรื่องนี้มันยังไม่เยอะนะคะพลังงานน้อยๆเนี่ยค่ะมันจะเพิ่มพูนนะคะทวีมากยิ่งขึ้นเหมือนกับเวลาที่เราออมเงินนะคะใช่ไหมคะ เหมือนเวลาที่เราออมเงินนะคะมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่วันไหนที่เราไม่ได้ออมเราไม่ได้เก็บเราไม่สะสมพลังงานดีพลังงานบุญ นะคะพลังงานที่ใสสะอาด นะคะ เรากินบุญเก่าทุกวันนะคะเรากินบุญเก่าทุกวันนะคะบุญเก่าที่เรานะคะมีมันก็หมดทุกวันเช่นเดียวกัน นะคะวันนี้เรานะคะไม่อยากจะเจอเรื่องราวที่ไม่ดีนะคะเราอยากจะมีแต่เรื่องโชคดีมีแต่เรื่องราวนะคะความเป็นสิริมงคลกับตัวเรานะคะเราก็สะสมทุกวันนะคะสะสมพลังงานที่ดีทุกวันนั่นเองนะคะโอเคนะคะครูหนิงก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะที่กำลังเจอเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอยู่นะอยากจะให้มันหมดไปนะคะยิ่งอยากให้มันหมดมันยิ่งไม่หมดแต่เราก็นะคะดูมันไปเรื่อยๆนะคะดูว่ามันกำลังคิดลบดูว่ากำลังทุกข์ดูแล้วกำลังเครียดนะคะดูมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวนะคะมันอายเดี๋ยวมันก็หายไปเอง นะคะอ่ะต่อไปนะคะข้อที่สองนะคะ คิดบวกกับตัวเองนะคะคิดบวกนะคะกับตัวเองก่อนนะคะกับทุกเรื่องที่เรานะเจอในวันนี้นะคะเช่นนะคะวันนี้โชคดีนะคะทุกอย่างผ่านสบายนะคะขายของดีอาจจะว่าคุณขายของอยู่เนาะนะคะกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีครอบครัวที่อบอุ่นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเงินเข้านะคะสิบเท่ารายได้เข้านะคะทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือคิดบวกในกับตัวเองในสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้น นะคะเพราะว่าอะไรคะสังเกตไหมคะเวลาที่เราพูดลบเวลาเราเจอเรื่องอะไรลบๆนะคะมันมาจากนะคะต้นเหตุก็คือความคิดของเรานะคะความคิดมันคืออนาคตความคิดคือจุดเริ่มต้นของคำพูดนะคะเราก็ต่อเนื่องนะสืบเนื่องเป็นการกระทำนั่นเองนะคะวันนี้ฝึกคิดดีกับตัวเองกับสิ่งแวดล้อมกับทุกคนให้ได้บ่อยๆนะคะ ให้ได้บ่อยๆนะคะเท่าที่นะคะเราจะทำได้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ นะข้อที่สามนะคะเพียรทำในสิ่งที่ดีนะคะความเพียรก็คือการทำสม่ำเสมอทำในสิ่งที่ดีเช่นนะคะเรานะเป็นคนที่ขยันตื่นแต่เช้าเราเป็นคนที่นะคิดดีบ่อยเราเป็นคนที่นะชอบสะสมแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่เป็นความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <coughs> เราไม่ทิ้งนะคะไม่ว่าวันที่เรามีความสุขอยู่นะคะเราก็นะคะไม่ประมาทเราก็นะคะคิดในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ดี นะคะเสมอต้นเสมอปลายนะคะหรือแม้ว่านะคะ <coughs> เราไปเจอคนที่ไม่ดีเราไปเจอสถานการณ์ที่ไม่ชอบนะคะเราก็เตือนตัวเองให้ได้ทำในสิ่งที่ดีเพราะนะคะความเพียรมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จ นะคะถ้าเราไม่ทิ้งความเพียรถ้าเราไม่ทิ้งความดีนะคะความสำเร็จนะคะมันก็ไม่ทิ้งเรานะคะความสมหวังที่คุณ อยากจะให้มันเกิดขึ้นนะคะมันก็ไม่ทอดทิ้งคุณไปไหนนะคะชีวิตคุณจะรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะขึ้นนะคะเจอโอกาสที่ดีมากขึ้นครอบครัวอบอุ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะมันก็เกิดจากการที่คุณนะสะสมความดีมีความเพียรนะคะทำในสิ่งนั้นนะคะคุณหนิงเชื่อว่าคุณทำได้ทุกอย่างผ่านสบายแน่นอนนะเป็นกำลังใจให้นะคะอันนี้ก็เป็นสามเคล็ดลับนะคะเพิ่มความโชคดีนะคะด้วยความสุขนะคะและประจำวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะพอจะเข้าใจไหมคะรู้สึกได้ไอเดียไหมคะชอบเรื่องไหนในวันนี้นะคะได้ไอเดียเรื่องอะไรชอบเรื่องอะไรก็เขียนมาได้นะคะ อยากจะเพิ่มความสุขนะคะให้กับตัวเองก็สร้างความสุขอยากจะเพิ่มความโชคดีทุกอย่างผ่านสบายทุกอย่างราบรื่นครอบครัวอบอุ่นกิจการงานเจริญรุ่งเรืองเจอโอกาสที่ดีเจอสิ่งที่ดีนะคะก็ต้องมีความสุขนะคะมีความสุขทุกวันคือหน้าที่ของเรานะคะ ความสุขนะคะอย่าไปรอคอยถ้าคุณรอคอยให้ชีวิตร่ำรวย นะคะประสบความสำเร็จก่อนนะคะมัวแต่รอชีวิตก็เลยไม่มีความสุขวันนี้เรามีความสุขไปเลยค่ะไม่ต้องมีเหตุผลนะคะมีความสุขง่ายๆนะคะอยากจะเป็นคนที่มีความสุขง่ายๆไหมคะคุณหนิงมีเคล็ดลับนะคะการที่คุณมีความสุขได้ง่ายเห็นอะไรก็สวยงามเห็นอะไรก็ดีนะคะมองคนนะคะสแกนนี่ก็เห็นแต่เรื่องราวดีๆของเขาเนี่ย เพราะว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเอง นะคะคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญคนที่คุณเป็นคนที่ชอบทำทานคุณเป็นคนที่นะคะ นะคะฝึกฝักใฝ่นะคะทำในสิ่งที่ดีพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คนที่รักตัวเองก็คือคนที่ทำในสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์เกิดความสุขเกิดความสวยเกิดความสะอาดเกิดความร่ำรวยเกิดความหล่อนะคะเกิดปัญญาเกิดความรู้อะไรใหม่ๆนั่นเอง นะคะคุณถึงเป็นคนที่มีความสุขได้ง่าย แม้กระทั่งนะคะคุณเจอสถานการณ์ที่แบบนะคะทุกข์อ่ะคนอื่นคิดว่าทุกข์อย่างเช่นนะคะอ่ะเรามีปัญหาเรื่องนะสุขภาพอะไรเงี้ยนะคะมันก็เป็นความทุกข์ประจำตัวของเราใช่ไหมคะแต่เราไม่ให้ไป ความทุกข์นี้มันเข้าถึงใจนะคะเราเป็นคนที่นะคะยิ้มอ่ะคือทำพลังงานที่มันตรงกันข้ามกับความทุกข์แทนที่เวลาที่เราทุกข์เราเหนื่อยเนาะเราจะแบบถ้าเราตามใจตัวเองเราก็จะยิ่งนะคะไม่อยากทำอะไรนะคะอยากจะนอนอยู่เฉยๆไม่อยากไปไหนไม่อยากคุยกับใคร แต่ <coughs> พอเราทำพลังงาน นะคะที่ตรงกันข้ามนะกับความทุกข์กับความรู้สึกไม่ดีก็คือพลังงานที่ดีนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสแบบฮึดสู้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <coughs> ความทุกข์ทางกายมันจะค่อยๆถูกปรับเปลี่ยนนะคะเป็นพลังงานที่ดีนะคะคุณจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้น <coughs> ขออภัยนะคะ อารมณ์ดีมากขึ้น นะคะแบบนี้ค่ะครูหนิงก็เป็นนะคะอย่างเช่นวันนี้ก็มีแบบมันก็แบบเหนื่อยๆเพลียๆนะคะ เมื่อเช้านี้ก็เข้าห้องน้ำนะคะหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่านะคะเราตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วนะคะเราก็ทำ นะคะตื่นตั้งแต่ ตอนแรกครูหนิงตั้งใจว่าจะตื่นตีสี่นะคะแต่มันก็อยู่ในตีสี่อยู่นะตีสี่ สี่สิบห้านะเมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมาทำกับข้าวเมื่อคืนครูหนิงก็เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เตรียมหั่นหมูหมักหมูไว้นะคะล้างผักหั่นผักเตรียมไว้ใส่ถุงนะคะแช่ตู้เย็นไว้เช้ามาก็ปรุงผัดนะคะแล้วก็ ต้มกล้วยน้ำว้าไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะขูดมะพร้าวหั่นมะพร้าวไว้เตรียมกะทิไว้ตั้งแต่เมื่อวานเช้ามาก็ปรุงมันก็แป๊บเดียวพี่ปุ้ยบอกว่าโหทำเร็วมากเลยนะคะก็ก็เราเตรียมอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะพอเวลามาปรุงมันก็เลยแป๊บเดียวทุกอย่างมันพร้อมไหมคะทุกอย่างมันพร้อมนะคะมันวางอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วพร้อมปรุงนะคะเราก็มีหน้าที่ปรุงมันก็เลยนะคะลดอ่ะลด <laughs> ลดระยะเวลาในการทำมากขึ้นแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแม้ว่าการ แม้กระทั่งการทำอาหารก็ต้องมีการวางแผนใช่ไหมคะมันจะได้สำเร็จง่ายดายแล้วก็รวดเร็ว นะคะจริงๆค่ะ ทำอะไรก็แล้วแต่ทุกเรื่องมันต้องมีการวางแผนมันต้องคิดล่วงหน้าเห็นภาพความสำเร็จชัดเจนว่าอ่ะแกงหนึ่งหม้อเป็นยังไงผัดนะคะหนึ่งกระทะเป็นยังไงใช่ไหมคะ อ่านะกล้วยบวชชีหนึ่งหม้อเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราทำบ่อย นะมันก็เกิดความอะไรคะความเคยชินมันก็เกิดความชำนาญนั่นเองนะคะทุกเรื่องค่ะนะคะฝึกตั้งแต่เขาเรียกว่าเริ่มจากเล็กๆน้อยๆเรื่องอาหารการกินการตื่นการนอนนะคะการเก็บที่นอนการทำอันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ฝึกบ่อยๆนะคะมันก็ค่อยๆจะเขาเรียกว่าขยายพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะคะกับการที่ทำนะคะเราอยากจะทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จนะคะเรื่องการดำเนินชีวิตเรื่องนะคะการงานกิจการอะไรของเรานะคะมันก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะอันนี้นะคะก็เป็นสามเคล็ดลับที่ครูหนิงนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะสามเคล็ดลับเพิ่มความโชคดีนะคะด้วยความสุขนะคะในประจำวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะข้อแรกสะสมความสุขนะคะอยากจะโชคดีต้องเลือกสะสมความสุขค่ะอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีความสุขเราก็เก็บอะไรที่ไม่ดีไม่เป็นความสุขเราก็ปล่อยวางนะคะทิ้งมันไปนะคะมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะเริ่มต้นใหม่ให้วันนี้ นะคะวันนี้เป็น นะคะ อนาคตที่ดีของเรานะคะในวันพรุ่งนี้ อดีตนะคะที่มันเคยผ่านมาผิดพลาดล้มเหลวผิดหวังชอกช้ำเสียใจนะคะเศร้าใจนะคะก็ปล่อยมันไปนะคะอย่าไปทบทวน นะคะ อย่าไปรื้อฟื้น นะคะ อยากจะทำอะไรเริ่มที่วันนี้ อยากจะทำอะไรได้ให้เก่งให้เชี่ยวชาญให้ชำนาญ ก็ต้องทำสม่ำเสมอ อยากจะมีความมั่นใจนะคะ มีคนเคยถามครูหนิง อยากจะทำเนี่ยให้มันมั่นใจให้มันสำเร็จนะคะ ใช้โทนเสียงด้วยอย่างนี้ด้วยนะ อยากทำยังไงอ่ะให้มันสำเร็จให้มันรวดเร็ว ให้มันมั่นใจให้มันทำได้นะคะ ครูหนิงก็บอกไปเลยว่านะคะ ก็ต้องทำสม่ำเสมอ อยากจะเก่งเรื่องอะไรนะคะ อยากจะเขียนเก่งก็ต้องฝึกเขียนใช่ไหมคะ อยากจะพูดเก่งนะคะ พูดนะคะ ได้ดีนะคะ ในเรื่องอะไรเราก็ฝึกพูดนะคะ อยากจะทำอะไรเก่งอ่ะ อยากจะทำอาหารเก่ง อยากจะทำอะไรก็ต้องฝึกทุกวัน ความเคยชินที่เราฝึกทุกวันนะคะ มันก็เรียกว่าความชำนาญ นะคะ ใช้ได้กับทุกเรื่อง แล้วความมั่นใจของคุณมันก็จะเกิดขึ้นนะคะ เหมือนเวลาที่เราเดินอยู่ในบ้านอะ หลับตาเดินก็ไปห้องน้ำถูกใช่ไหมคะ หลับเดินหลับตาเดินไปก็นะคะ อ่า ห้อง ห้องนอนเราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องหลับตาเนาะ แค่เรานะเคยชินกับไหนเราก็จะแบบรู้ได้เราดูได้เลยแล้วก็ทำได้โดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ อันนี้ก็ต้องฝึกเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ที่กำลังฝึกทำอะไรอยู่นะคะ ก็นะคะจงทำนะคะทุกวันนะ จงมีความเพียรแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองนะคะ อย่าไปรอคอยกำลังใจจากใคร นะคะ กำลังใจเกิดจากการที่คุณให้ตัวเองชมตัวเองว่าหุยวันนี้ทำได้ดีอ่ะ เก่งนะเนี่ย เก่งนะเนี่ยที่ตื่นแต่เช้าได้ เก่งนะเนี่ยที่เก็บที่นอนได้ เก่งนะเนี่ยที่ทำอันนี้ได้นะคะ พอคุณชื่นชมตัวเองได้นะคะ บ่อยๆ คุณก็จะสามารถเอ่ยปากชื่นชมผู้อื่นได้นะคะโอ้ยนะคะลูกเก่งจังเลยตื่นแต่เช้าได้นะคะโอ้ยทำอันนี้นะคะ เป็นเด็กดีช่วยงานคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านนะคะอยู่ติดบ้าน หรือว่าโอ้ยเนี่ยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถทางด้านนี้นะคะ ทางด้านศิลปะนะคะ ทำอันนี้โหได้สวยสดงดงามนะคะ ดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็นะคะชื่นชมได้บ่อยนะคะ เราก็ชื่นชม นะคะ ในสิ่งที่เป็นตัวเขาไม่ใช่แบบนะคะ ไม่ใช่ตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ อันนี้ก็นะฝึกดูนะคะ อ่า นะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ คิดบวกกับตัวเองนะคะ คิดบวกกับตัวเองกับทุกคน กับสิ่งแวดล้อมนะคะ ทุกเรื่องที่เราพบเจอ คิดบวกก็คือคิดดี คิดในสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นนะคะ คิด นะคะ มันถึงจะเกิดขึ้น ถ้าเราไม่คิด ไม่เคยนึกถึง ไม่เคยคิดถึงความเป็นไปได้ มันก็เลยไม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อย่านะคะ อย่าไป นะฟังใครที่บอกว่า <coughs> คิดเฉยๆนะคะแล้วมันจะเกิดขึ้นหรอนะคะอ้าวถ้าไม่คิดนะคะเราจะได้ทำหรอจะได้พูดหรอจะได้ไปหรอใช่ไหมคะมันจะเกิดขึ้นได้ไง นะคะเราก็ ส่งพลังงานนะคะส่งคลื่นพลังงานของความคิดในสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นออกไปนะคะแล้วสิ่งนั้นมันก็จะกลับมาหาเราเพราะว่านะคะอะไรที่เหมือนกันนะคะมันก็จะดึงดูดเหนี่ยวนำให้เราเจอสิ่งนั้นนะคะพบเจอสิ่งนั้นนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สามเพียรทำในสิ่งที่ดีนะคะก็มีความเพียรทำในสิ่งที่ดีนะคะสม่ำเสมอนะคะให้กำลังใจตัวเองไม่มีใครสำเร็จตั้งแต่ก้าวแรกไม่มีใครนะคะเดินเป็นตั้งแต่ก้าวแรกเนาะไม่มีใครสำเร็จตั้งแต่นะคะความผิดพลาดครั้งแรกนะคะ มันก็เกิดจาก การที่เรา ทำสม่ำเสมอมันก็เกิดจากการที่เราไม่ล้มเลิกนะคะเวลาที่เราผิดหวังเวลาที่เราล้มเหลวนะคะลุกขึ้นสู้ใหม่ทำใหม่นะคะผิดพลาดล้มเหลวนะคะเสียใจเศร้ามันผ่านไปแล้วนะคะวันนี้เราเริ่มต้นใหม่ได้จะได้กี่วันกี่ชั่วโมง กี่เดือนกี่ปีนะคะมันก็ดีเท่านั้นวันใช่ไหมคะมันไม่ได้อยู่ที่ปริมาณนะคะมันอยู่ที่นะคะคุณภาพนะคะของสิ่งที่คุณได้ทำนั่นเองนะคะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะกับสามหัวข้อในวันนี้ชอบเรื่องไหนก็เขียนมาได้นะคะแล้วก็อยากให้ครูหนิงพูดเรื่องอะไรก็เขียนมาได้เช่นเดียวกันมีคำถามอะไรก็เขียนมาได้นะคะ <coughs> ขอบคุณคุณมาร์คที่เปิดการมองเห็นให้ขอบคุณทุกการแชร์การแบ่งปันของนะคะเศรษฐีเทวดานางฟ้านะคะที่ใจบุญทุกท่านที่มาให้กำลังใจครูหนิงในวันนี้นะคะใครที่อยากจะสนับสนุนผลงานนะคะให้ครูหนิงผลิตผลงานต่อไปค่ะน้ำค่าไฟค่านะคะเดินทางค่าน้ำมันนะคะค่าอะไรก็แล้วแต่นะคะก็สามารถส่งมาได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปดนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปดธนาคารกสิกรไทยนางสาววราภรณ์บัวภานะคะครูหนิงก็ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะแล้วก็นะคะจะทำในสิ่งที่ดีต่อไปนะคะเพราะครูหนิงเชื่อว่า เอ๊ะมันคือหน้าที่ของเราหรือเปล่านะคะมีคนกำลังรอครูหนิงอยู่หรือเปล่านะคะมีคนชมย้อนหลังนะคะทุกท่านที่ติดตามที่ YouTube หรือว่าชมชมย้อนหลังในเพจนะคะก็มาเจอกันทุกวันได้นะคะ อาจจะติดตามที่ ในนะคะ YouTube ก็มาที่เพจได้นะคะครูหนิงก็มีกิจกรรมดีๆมีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกัน นะคะทุกวันนะคะอะไรที่ดีก็เก็บไปเนาะอะไรที่ไม่คุณไม่ชอบนะคะไว้ตรงนี้นะคะวันนี้ก็นะคะเดี๋ยวครูหนิงขออนุญาตนะคะ ลากันไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้มีความสุขค่ะหน้าที่ของเราคือมีความสุขสะสมความสุข อะไรที่คือความทุกข์ปล่อยมันไป ทิ้งมันไปค่ะ สละขยะออก อย่าหวงไว้ อย่ากอดความทุกข์ รักตัวเองต้องปล่อยวางความทุกข์ รักตัวเองต้องสร้างความสุข รักตัวเองนะคะ ต้องดูแลสุขภาพนะคะ รักตัวเองต้องพัฒนาตัวเอง รักตัวเองต้องรู้ว่าอันไหนนะคะควรที่จะทำ อันไหนที่ควรไม่ทำ อันไหนที่ควรจะทำก็คือสิ่งที่ดีมีความสุข นะคะ อันไหนที่ไม่ควรจะทำนะคะ ก็คือสิ่งที่ไม่ดีนะ ไม่มีความสุขนั่นเองนะคะ แล้วชีวิตของคุณรุ่งเรืองขึ้น ร่ำรวยขึ้น สวยขึ้น เก่งขึ้น มีอิสรภาพทางการเงินโชคดีมั่งคั่งนะคะ ร่ำรวยทุกด้านแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะ ครูหนิงก็นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเก็บของแล้วก็นะคะ อีกสักพักนึงก็ จะเดินทางกลับบ้านนะคะ วันนี้อวยพรของท่านโชคดี สมปรารถนาทุกประการนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง คิดในสิ่งที่ นะคะ อยากให้เกิดขึ้น อยากเจอรักแท้ อยากเจอคู่แท้ อยากเจอคนดี อยากขายของดี อยากเจริญก้าวหน้านะคะ อยากจะโชคดีมากยิ่งขึ้น อยากจะปล่อยวางความทุกข์ได้เร็ว ก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ วันนี้คือวันที่ดี วันโชคดีนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกท่านมีกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ วันนี้วันดี จงทำในสิ่งที่ดีที่เกิดความสุข นะคะ จงทำในสิ่งที่ดีให้เกิดความสุข แม้ว่ามันยังไม่เกิดความสุข แต่สิ่งที่ดี พลังงานที่ดี พลังงานที่เป็นสิริมงคล มันจะทำให้คุณสุขกายสบายใจ มีทางออก มีปัญญา มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ บ๊ายบายค่ะ